วันนี้มี สาม ข้อเสียของอสังหามาฝากกันนะคะ อันแรกก็จะเป็นในเรื่องของการมีสภาพคล่องต่ำนั่นเอง คือนะอสังหานั้นมีเขาเรียกว่าราคาของทรัพย์นั้นค่อนข้างที่จะใช้เงินก้อนโตก้อนใหญ่ซื้อนั่นเองนะคะ และเลยทำให้มีสภาพคล่องต่ำเพราะไม่สามารถเปลี่ยนแปรเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนั่นเอง และอันที่สองก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าต้องอาศัยการใช้เวลาในระยะนานนะคะที่จะหาทรัพย์ที่ดีคือเป็นทรัพย์ที่นะอสังหาที่ดีมี คุ้มค่ากับราคาที่ลงทุนไปนั่นเองนะคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าการลงทุนหนึ่งครั้งนั้นใช้เงินก้อนโตนะคะ นั่นเอง และอันที่สามก็เป็นเรื่องของนะมีค่าซ่อมแซมสูงนั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ลงทุนและซื้อไปแล้วเนี่ยก็จะต้องเข้าไปตกแต่งนะคะเปลี่ยนแปลงหรือว่ารีโนเวทนั่นเองนะคะ นี่คือสามข้อเสียของอสังหาที่วันนี้ใครนำเคล็ดลับความรู้อันนี้มาฝากทุกคนนะคะ และถ้าหากวันนี้นะคะคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับใครด้วยนะคะ และถ้าหากวันนี้นักลงทุนท่านใดสนใจในเรื่องการลงทุนอสังหาก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ และสามารถไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้น แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ